ใครที่ตามหา Isuzu อยู่ แล้วอยากดูว่าเดิมด้านหน้าเดิมยังไงนะครับ ผมมี trick เล็กๆนะไม่อยากสอนให้ลึกเอา trick เล็ก ๆ ไว้ใช้ได้ประมาณ 8-90%เลย จุดตายของ Isuzu ด้านหน้าเลยจำไว้เลยนะครับ คือแผ่นเพจตึงๆนะครับนะตึงๆเรียบๆพื้นข้างนะครับ ดูมีอายุอย่าใหม่อย่าเงานะครับนะเป็นสีกันสนิมจำไว้เลย
Okay.
rivet นี่นะครับสีดำแต่ลอกได้นะครับลอกได้เอานิ้วนะครับล้วงเข้าไปลูบด้านล่างนะครับนะอย่าคมอย่ายาวนะครับสั้นอยู่ประมาณสัก3มิลลิเมตรนะครับแสดงว่าเป็นแผ่นเพจเดิมไม่ได้ยิงมาใหม่ การที่มีการยิงมาใหม่นะครับนะมันก็จะเกิดจากอุบัติเหตุจากการทำสีต้องแกะออกก่อนแล้วค่อยมายิงใหม่นี่มาดูนะครับดูประกอบกันหลายๆคัน ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆนะครับนะก็จะมีพลาสติกนะครับคุมอยู่อย่างนี้หรือว่ามีขี้พลาสติกเป็นริ้วนะครับรอบๆไอ้ marker สีชมพูนะครับบางคันก็มีบางคันล้างห้องเครื่องบ่อยๆก็หายไปไม่ต้องไปดูมันนะครับไม่เป็นไรพยายามลูบ rivet นะครับ rivet เป็นลูกเบอร์เดียวกันนะครับนะต่อให้รถต่างปีก็เป็น rivet เบอร์เดียวกันนะนี่มาดูนะครับปี 2020 21 rivet นะครับเบอร์เดียวกันหมดนะครับ rivet เบอร์เดียวกันหมดนะครับนะ marker สีแต้มตัวเดียวกันหมดนะครับ rivet สีดำๆตึงๆนะครับนะตึงๆอย่าคดอย่างออย่าบุบอย่าเบี้ยวนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟน Isuzu ใครที่หาซื้อ Isuzu อยู่นะครับนะสาระดีๆอย่างนี้นะครับมีให้ฟังได้ทุกวันนะครับนะกับโตรถดีไปแล้วครับสวัสดีครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากติดตามนะครับเราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ